โอเค ครับ ก็พอดี กำลังจะไปส่งลูกค้านะครับ ก็ ผมเลยมาประกอบ ลองประกอบดู คราวนี้เป็นสีตัวใหม่ครับ ตัวนี้เป็นกรงแมว สีมาใหม่เป็นดำเงาครับ นี้มาลองต่อให้ลูกค้าดู ก็จะบอกว่ารุ่นนี้ต่อง่ายนะครับ ง่ายมาก ก็ตั้งแต่ที่ต่อมารุ่นนี้ถือว่าต่อง่ายเลย เป็นน็อตหกเหลี่ยม เนี่ยครับ เป็นน็อตหกเหลี่ยม มันเราจะมีประแจอุปกรณ์ไปให้นะครับ สามารถต่อคนเดียวได้เลย ผู้หญิงตัวคนเดียวก็สามารถต่อได้ นะครับ อันนี้ต่อขึ้นมาเสร็จแล้ว เนี่ยครับ สีดำ เราจะมีสองสีนะครับ จะมีสีดำอย่างนี้ แล้วก็จะมีสี ระเบิดสีแบบนี้ นะครับ กรงรุ่นนี้เป็นกรงแมว แล้วก็ขนาดของมันก็จะอยู่ที่นี่ครับ กว้าง ตัวนี้เนี่ยกว้าง ห้าสิบเก้าเซน นะครับ หน้ายาวซ้ายไปขวา เนี่ยครับ เจ็ดสิบแปดเซน ความสูงเนี่ย ความสูงก็ จากจากล้อเนี่ยฮะ จากล้อขึ้นมาข้างบนเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบเซน นะครับ อ่ะ คราวนี้ลองมาดูรายละเอียดของกรงนะครับ มีประตูสองบานนะครับ ประตูบน ประตูล่าง อ่ะ ที่ ที่ ที่จุดเด่นเลยก็เรื่องกรเนี่ยฮะ ดันขึ้น ประตูล่าง เนี่ยเวลาปิดก็ใช้แรงกระแทก ปึ้ง เนี่ยครับ แน่นหนา นี้มาดูภายในกัน ก็ เนี่ยครับ พื้นเป็นพื้นตะแกรง เนี่ยแข็งแรงนะครับ ถาดรอง นี่รองพวกทรายพวกอะไรได้ ดึงออกไปล้างง่ายครับ เบา ล้อครับ ล้อ ล้อตัวนี้ตะปบล็อกได้นะครับ ล้อ ล้อ ข้างในจะมีทั้งหมดสามชั้น เนี่ยครับ นี่ครับ ชั้นหนึ่ง มีบันไดกลางในชั้นสอง สามสเต็ปครับ สาม แข็งแรงนะครับเนี่ย อันนี้ลูกค้าไปเกี่ยว ไม่จำเป็นว่าต้องเหมือนผมก็ได้นะครับ ไปเกี่ยวตามใจชอบจะเกี่ยว มุมไหนก็ได้ สับแล้วแต่ตามใจชอบเลย เนี่ยครับ นี่ครับ แล้วก็อีกจุดเด่นเลยก็นี่ผมทำประตูด้านข้างให้ด้วย ประตูด้านข้างมีไว้ทำไมก็ เนี่ยฮะ กระบะทรายฮะ เอาเข้าทางนี้ กระบะทรายประตูใหญ่ครับ กระบะทรายได้ไซส์ใหญ่ๆ เอาเข้าทางนี้ ดึงทำความสะอาดกระบะทราย ได้ง่ายนะครับ เนี่ยมีกรปุ๊บแน่นหนา พอดีจะส่งลูกค้านะครับ แล้วก็ลูกค้าสั่งเป็นสีดำเข้ามา ก็เลยได้โอกาสมาต่อแล้วก็มารีวิวให้เพื่อนๆดู ก็กดติดตามร้านกรงถาวรไว้ได้นะครับ เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆผมจะแนะนำไปนะครับ ขอบคุณครับ